สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้อ่านข่าวนะครับผมว่ามีการเตือนนะครับผมการทำไฟหน้าไฟท้ายนะครับที่ผิดกฎหมายนะครับ ว่า ไปแยงตาเพื่อนร่วมทางนะครับผม คือดัดแปลงโดยไม่ถูกวิธีนะครับ เลยทำให้แยงตาเพื่อนร่วมทางได้นะครับ แต่ กฎหมายนะครับเขาบอกไว้ว่า ไฟนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวาครับให้เท่ากันแสงนะครับ จะต้องเป็นแสงสีขาวกับสีเหลืองอ่อนนะครับผม สูงไม่เกิน 40 เซนนะครับ ไกลไม่เกิน 1.35 เมตรนะครับผมแสงจะต้องไม่รบกวนด้านขวาดูนะครับผมอันนี้เลนส์โปรเจคเตอร์นะครับที่เปลี่ยนมาจากด้านดัด กดต่ำลงได้นะครับ แสงด้านขวาม่านนะครับ เห็นชัดเจนว่าม่าน ด้านขวาจะต่ำกว่าทางด้านซ้าย เพื่อไม่ให้รบกวน รถที่สวนทางมาหรือเลนฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่างนี้นะครับผมไม่ผิดแน่นอน เพราะว่าไม่รบกวนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นโคมสำเร็จรูปล่ะ เป็นโคมที่ซื้อมายกโคม แต่เลนส์โปรเจคเตอร์เขาเป็นเหมือนแบบรถยุโรปอย่างเงี้ยครับ เขาอาจจะมีม่านขึ้นขวา อันนี้นะครับ ให้ลูกค้าหรือคุณผู้ชมนะครับ ลองดูไฟหน้ารถตัวเองนะครับว่า ไฟหน้าขึ้นซ้ายแบบนี้หรือเปล่า มันจะเป็นหยักเห็นไหมครับ หรือม่านขึ้นขวาอย่างนี้แยงตานะครับ รบกวนปรึกษาคนที่มีความรู้เรื่องด้านไฟหน้านะครับ ไม่งั้นนะครับ มันแยงตานะครับผม อันนี้ก็สั้นๆครับ